สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันอีกเช่นเคยค่ะ ตามสัญญาเลยเนาะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ Unit 1 ชื่อเรื่องของเราก็คือ at school at school นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 4 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 4 นะคะ เด็กๆดูรูปนะคะ ตรง Unit 1 เขามีคำสั่งมาข้อที่ 1 เลยก็คือ listen and point ให้เด็กๆดูรูปนะคะ ลองมองดีๆว่าในรูปนี้เราเห็นอะไรบ้างนะคะ แน่นอนเลยว่ารูปของหนูเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงเรียนถูกไหมคะ มันจะมีรูปหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ ห้องเรียน เป็นห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าเป็นสนามฟุตบอลนะคะ หรือว่าเป็นการเดินทางและเป็นรูปของโรงเรียนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราดูข้อ 1 ไปแล้วนะคะ รูปภาพนะมีอยู่แค่นั้นเอง เราก็มาดูข้อ 2 เลย คำสั่งของข้อ 2 ก็คือ look at the pictures then complete the sentences. Look at the pictures then complete the sentences. แปลว่าให้ดูรูปภาพแล้วก็เติมประโยคให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เด็กๆดูในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ สีเขียวๆอะลูก เขาจะมีคำศัพท์มาให้หนูอยู่ทั้งหมด กี่คำเอ่ย 5 คำถูกไหมคะ เดี๋ยวมาดูคำแรกกันเลย คำที่ 1 เนี่ยอ่านว่า math แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คำที่ 2 ค่ะ อันนี้จะมาด้วยกันเลยนะคะ อ่านว่า half past three half past three แปลว่า 3:30 หรือ ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนก็จะแปลว่า สามทุ่มครึ่งนะคะ การที่เราจะบอกได้ว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาไหนนั้น มันจะมีประโยคถัดไปนะคะ ซึ่งหนูจะต้องดูประโยคถัดไปประกอบก่อนว่ามันควรจะเป็นเวลาช่วงไหนนั่นเองนะคะ คำที่ 3 ค่ะคำว่า library library แปลว่าห้องสมุดค่ะ คำที่ 4 computer room computer room แปลว่า ห้องคอมพิวเตอร์ และคำสุดท้ายค่ะ อ่านว่า playground playground แปลว่า สนามเด็กเล่น อีกหนึ่งรอบนะคะ Maths half past three library computer room playground อ่ะคำศัพท์มี 5 คำ จากนั้นหนูลองลงมาดูข้างล่างสิ มีประโยคมาให้หนูอยู่ 5 ประโยคค่ะ โดยประโยคที่เขาให้มายังไม่สมบูรณ์ หนูจะต้องเอาคำที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมสีเขียวน่ะ ลงมาเติมให้ประโยคนั้นสมบูรณ์และถูกต้องนะคะ ครูให้เฉลยหนูไว้หมดแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูทีละประโยคนะคะว่าทำไมมันถึงเติมคำนี้นะ อ่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เขาให้ประโยคหนูมาว่า The children are reading in the library. The children are reading in the library. ประโยคนี้แปลว่า เด็กกำลังอ่านหนังสือในห้องสมุด เห็นไหมคะ มี in มาก็แสดงว่าจะต้องมีชื่อสถานที่ต่อท้ายนั่นเอง เด็กๆเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปได้เลยนะคะ ยังคงอยู่ที่หน้า 4 เหมือนเดิมนะลูก ข้อ 2 ค่ะ Some children are playing football in the แน่นอนเลยว่าการเล่นฟุตบอลเนี่ยจะต้องเล่นที่สนามถูกไหมคะ คำที่เติมก็คือคำว่า playground ประโยคนี้ก็เลยได้ว่า Some children are playing football in the playground. เด็กบางคนกำลังเล่นฟุตบอลในสนามเด็กเล่น ข้อที่ 3 ค่ะ Some students are studying math. Some students are studying math. เด็กบางคนเนี่ยกำลังเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ข้อที่ 4 นะคะ There are two students in the computer room. There are two students in the computer room. เด็กๆนึกคำว่า there are ออกไหมคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ there is กับ there are สองคำนี้ก็จะแปลว่า มี ประโยคนี้ก็เลยได้ว่า มีนักเรียนสองคนในห้องคอมพิวเตอร์ ทำไม students คำนี้จะต้องมี s ด้วย คำตอบก็คือ นักเรียนจำนวน 2 คนนั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าจำนวนที่มากกว่า 1 จึงต้องเติม s ค่ะ ข้อสุดท้าย คำนี้เหลืออยู่คำเดียวและก็คือ half past three ทำไมถึงเป็นคำนี้เด็กๆลองดูนะ ประโยคนี้ให้มาว่า it's half past three มันเป็นเวลา บ่าย3:30และรู้ได้ยังไงว่าเป็นเวลา3:30เพราะประโยคข้างหลังเขาให้มาว่า it's time to go home ได้เวลากลับบ้าน แสดงว่าหนูมาเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนเนาะตอนนี้ แล้วมันก็เป็นเวลา3:30แล้วด้วย เราก็เลยต้องกลับบ้านนั่นเอง ต่อมาค่ะให้เด็กๆดูตรง lesson 1 ค่ะ คำสั่งก็คือ find nine words about school ให้หาคำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียนเนี่ยมีทั้งหมด 9 คำนะคะ เด็กๆสามารถวงตามครูได้เลยนะคะลูก คำที่ 1 หนูดูตามได้เลยนะคะ คำที่ 1 คือคำว่า assembly นี่อยู่ตรงนี้นะคะ คำที่ 2 คือคำนี้ history คำที่ 3 ค่ะ IT คำที่ 4 ค่ะ head teacher คำนี้แปลว่าครูใหญ่นะคะ คำต่อมา uniform คำที่ 6 ค่ะ playtime คำที่ 7 ค่ะ geography คำที่ 8 ค่ะ website คำสุดท้ายคำว่า office มีทั้งหมด 9 คำนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆดูข้อ 2 เลยค่ะ คำสั่งของข้อ 2 ก็คือ complete the sentences use the words in the box ให้หนู ทำประโยคให้สมบูรณ์ โดยใช้คำที่อยู่ในกล่องที่เขาให้มา เด็กๆดูในกล่องสีเขียวนะคะ จะมีคำศัพท์มาให้หนูอยู่ทั้งหมด 8 คำค่ะ คำที่ 1 เลยมาดูกันนะ คำนี้อ่านว่า assembly assembly ตัวนี้แปลว่าการรวมตัว การประชุมหรือการสัมมนาอย่างนี้นะคะ คำต่อมาค่ะ geography คำนี้แปลว่าภูมิศาสตร์ค่ะ คำที่ 3 IT ก็เป็นเรื่องหรือว่าเป็นวิชาเกี่ยวกับพวก IT นะคะ คำที่ 4 study คำนี้จริงๆแล้วจะเขียนว่า S T U D Y แปลว่าการศึกษา หรือว่าการเรียน คำต่อมาค่ะ students แปลว่านักเรียน สังเกตมีตัว s ที่ตรงท้ายแสดงว่าเป็นนักเรียนหลายคนนะคะ คำที่ 6 ค่ะ อันนี้อ่านว่า music แปลว่าดนตรี คำที่ 7 อ่านว่า science science แปลว่าวิทยาศาสตร์ คำสุดท้ายค่ะ subject แปลว่าวิชา เดี๋ยวมาดูเรื่องข้างล่างกันนะคะ เขามีบทความมาให้หนู แล้วคุณครูก็มีคำตอบให้หนูแล้วเรียบร้อย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า อันเนี้ยเขาเขียนเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรนะคะ เรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องของมาร์คแน่เลย มาร์คคือประธาน เขาบอกว่า Mark is 10 years old Mark เนี่ยอายุ 10 ปี He studies at Smile School เขาเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียน Smile หรือว่า Smile School นั่นแหละ There are 20 students in his class. There are แปลว่ามี จำได้ไหมเอ่ย มีนักเรียนจำนวน 20 คนในห้องเรียนของเขา His ตัวนี้นะคะ เป็นคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ แปลว่าของเขา ในที่นี้ก็คือ Mark นั่นแหละ ประโยคถัดมาค่ะ He has got assembly at 9 o'clock. เขาเนี่ยมีการรวมตัวเวลา 6 โมง ในที่นี้อาจจะหมายถึงการเข้าแถวนั่นแหละนะคะ ประโยคต่อมา The head teacher talks to the students every morning. ครูใหญ่เนี่ยคุยกับนักเรียนทุกเช้าเลย On Monday เช้าวันจันทร์เนี่ย ในวันจันทร์เนาะ Mark has got 4 subjects. วันจันทร์ มาร์คมีเรียน 4 วิชา In the morning ในตอนเช้า He has got science in the lab and he has got geography in the classroom. เขามีเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ที่ห้องแลบ แล้วก็มีวิชาภูมิศาสตร์ในห้องเรียนของเขาด้วย In the afternoon, he has got music in the music room and he has got IT in the computer room.
แล้วก็ในตอนบ่ายเนี่ยเขาก็มีเรียนวิชาดนตรีที่ห้องดนตรี และเขาก็มีเรียน IT ที่ห้องคอมพิวเตอร์ด้วย จบแล้ว นี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชาการเรียนของมาร์คนั่นเองนะคะ มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อที่ 6 คำสั่งของข้อนี้ก็คือ read John's timetable and write T or F ให้อ่านตารางเรียนของจอห์นแล้วก็เขียนตัว T หรือตัว F ไว้ T ก็คือตัวถูกนั่นเองนะคะ True ที่แปลว่าจริง แล้วก็ F ก็คือ false ที่แปลว่าเท็จ เด็กๆลองดู timetable ข้างล่างนะคะ เขาจะมีตารางเรียนมาให้หนูตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยนะคะ ทีนี้เมื่อดูเสร็จแล้วให้ลองมาอ่านประโยคข้างล่างมีอยู่ 4 ข้อ อ่านเสร็จปุ๊บให้หนูเอาข้อมูลไปดูซิว่ามันตรงกับประโยคที่เขาให้มาไหม ถ้าประโยคนั้นเป็นจริงให้ใส่ตัว T แต่ถ้าไม่จริงให้ใส่ตัว F นะคะ ซึ่งครูก็เฉลยไว้ให้หนูแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบ T ทำไมข้อนี้ถึงตอบ F นะคะ มาดูข้อ 1 ก่อน เขาให้มาว่า John has got maths on Monday, Tuesday, Thursday and Friday อีกรอบนะ John has got maths on Monday, Tuesday, Thursday and Friday. จอห์นเนี่ยมีเรียนคณิตศาสตร์ในวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส และก็วันศุกร์ ถูกหรือไม่ วิชาคณิตศาสตร์ก็คือคำว่า math ใช่ไหมคะ อันนี้วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส และก็วันศุกร์ ถูกไหมคะ ถูกเนาะ ถ้าถูกก็ใส่ตัว F ลงไปเลย ข้อมูลเขาให้มามีเท่านี้นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ John has got an IT lesson at 2:30 on Tuesday. จอห์นเนี่ยมีเรียน IT ตอน 2 โมงครึ่งวันอังคาร ถูกไหมเด็กๆดูวันอังคารนะคะ เวลาตอน 2 โมงครึ่งคือช่องนี้ เขาเรียนอะไร เขาเรียน music ก็คือเขาเรียนวิชาดนตรี ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นเท็จนั่นเองนะคะ ข้อ 3 ค่ะ John has got 4 PE lesson. จอห์นเนี่ยมีเรียนวิชาพละศึกษา 4 ชั่วโมง ถูกไหม เด็กๆดู PE นะคะ PE ของเขามีแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองหรือ ดังนั้นข้อนี้จึงผิด PE นะคะ ย่อมาจากคำว่า Physical Education แปลว่าวิชาพละศึกษาค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ John has got 5 history lesson. John เนี่ยมีเรียนประวัติศาสตร์ 5 ชั่วโมง ถูกไหม เด็กๆดูนะ มีเรียนวันจันทร์เนาะประวัติศาสตร์ มีวันอังคาร มีวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ไม่มี แสดงว่าเขามีเรียนแค่ 4 ชั่วโมงถูกไหมคะ แต่ว่าประโยคนี้เขาบอกว่ามี 5 ชั่วโมง ดังนั้นจึงตอบผิดนั่นเอง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า เด็กๆคนไหนที่ทำไม่ทัน สามารถกดพอสได้นะคะ แล้วก็ตอบคำตอบลงไปให้ครบถ้วนค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ